สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียน Yothinnukul สังกัดเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ดิฉันนางสาววันวิสานินสิริ จะพาทุกคนไปรู้จักกับห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Intensive English Program IEP ของโรงเรียน Yothinnukul ซึ่งได้ยินข่าวว่าเพิ่งเปิดเป็นหลักสูตรใหม่ แต่ศักยภาพของนักเรียนห้องนั้นโดดเด่นมาก วันนี้เราจะไปเยี่ยมชมกันว่า เขาจัดการเรียนการสอน และมีกิจกรรมอะไรสนุกๆทำกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Intensive English Program IEP โรงเรียน Yothinnukul จัดการเรียนการสอนเป็นห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ โดยเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ซึ่งการจัดการเรียนการสอนจะเป็นการเรียนกับครูชาวต่างชาติ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาอังกฤษ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเยี่ยมชม การจัดการเรียนการสอนของห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษกันค่ะ ตามกันไปเลยค่ะ
Gray. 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 Everybody read. Ready, go. Again. Very good. An elephant. What letter is the first letter?
E. สวัสดีค่ะ Hello teacher.
สวัสดีค่ะ Hello, my name is Crystal Gelka Senya Gianga and I'm from the Philippines.
Teacher, what subject that you teach?
I teach English, mathematics, science, and communication for this program.
How do you feel for teaching in IEP program?
I feel very happy because I can see the improvement with my students from beginning until now.
Okay, teacher, thank you. Bye bye.
Bye-bye.
นอกจากนี้ยังมีสื่อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบการเรียนการสอนอย่างทันสมัย เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนได้อย่างเต็มความสามารถ เป้าหมายของห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Intensive English Program IEP นักเรียนจะต้องเป็นผู้มีทักษะในการสื่อสารภาษาอังกฤษ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ มีศักยภาพสามารถแข่งขันในเวทีระดับประเทศได้ และสร้างองค์ความรู้ แสวงหาความรู้ได้อย่างชาญฉลาด และรับผิดชอบต่อสังคม นอกจากการเรียนการสอนที่เข้มข้นแล้ว ยังมีกิจกรรมส่งเสริมนักเรียน ด้านทักษะภาษาอังกฤษ นอกหลักสูตร การเรียนปรับพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในรายวิชาภาษาอังกฤษ กิจกรรม English Camp กิจกรรม One Day Trip
นะคะเราจะเห็นความเก่าแก่ของต้นตาลนั่นเองครับ พร้อมนะครับยิ้มหวาน เป็นอาจารย์อาวุโสนะคะ
กิจกรรมการศึกษาแหล่งเรียนรู้ภายนอก และกิจกรรมวันคริสต์มาส
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Top 5 things parents must know about IEP program.
1. Curriculum.
เป็นหลักสูตรที่ทันสมัย เน้นภาษาอังกฤษ ได้เรียนกับครูต่างชาติ เจ้าของภาษา 2. Skill นักเรียนมีทักษะ อ่าน ฟัง พูด เขียน ภาษาอังกฤษได้
Walking. So can you make a sentence?
They are walking.
Very good. They Walking. Okay,
3. Activity มีกิจกรรมส่งเสริมนักเรียน ด้านทักษะภาษาอังกฤษ นอกหลักสูตร เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้นำและกล้าแสดงออก
Where are we now? We are at Yay! Hello everyone, my name is Fifa. We are here at TK Square. This is the big library in Kola.
4. Competition นักเรียนมีศักยภาพสามารถออกไปแข่งขันในเวทีระดับสูงได้ 5. Technology มีสื่ออุปกรณ์การเรียนที่ทันสมัย และบรรยากาศในชั้นเรียน ส่งเสริมการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพ นี่ก็เป็นภาพรวมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นภาษาอังกฤษ กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการพัฒนานักเรียนอย่างเต็มศักยภาพทุกๆด้าน สามารถการันตีได้อย่างมั่นใจว่า เมื่อมาเรียนที่ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ นักเรียนจะสามารถฟัง พูด อ่าน และเขียนภาษาอังกฤษได้อย่างแน่นอน Hello everyone. Hello. Hello. How do you feel when you study in IEP program?
I am very excited. I feel very happy. I can speak English with my teacher.
I enjoy studying with teacher.
สำหรับห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Intensive English Program จะเปิดรับสมัครในช่วงเดือนธันวาคม สามารถติดตามข่าวสารรายละเอียดการเปิดรับสมัครได้ที่ เพจโครงการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ โรงเรียน Yothinnukul และเพจโรงเรียน Yothinnukul อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ